ลา ที่สำคัญแล้วนะครับ ที่เราจะได้มีการเข้ามานะครับในห้องประชุมนะครับ เอเมนสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา พี่น้องมีการหันไปหาคนทางซ้ายทางขวาด้วยกันสิครับในเช้าวันนี้ ทักทายเขาอวยพระพรเขาด้วยกันพี่น้องที่รัก เอเมนหรือว่าเราหันไปหาเขานะครับยิ้มทักทายกับเขาสักนิดนึงนะครับ ส่งมอบพลังส่งมอบกำลังใจให้กับกันและกันฮาเลลูยา เอเมนสรรเสริญพระเจ้า เอเมน พี่น้องที่รักครับ ในเช้าวันนี้เนี่ยเราทั้งหลายที่นี่เราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าเอเมน
เอเมน
เราเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าเอเมน
เอเมน
พี่น้องที่รักครับคนชอบธรรมคือคนที่เดินติดตามพระเจ้า วิ่งตามพระเจ้า และที่สำคัญครับ วิ่งหนีความบาปด้วยฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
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 พี่น้องที่รักครับคนชอบธรรมเขาจะปรารถนาความดีเขาปรารถนาที่จะมีชีวิตที่บริสุทธิ์ เขาปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ชอบธรรมและเขาก็ปรารถนาที่จะประพฤติดีด้วยเอเมน เอเมน และคนชอบธรรมนะครับจะไม่กลับไปเป็นทาสของธรรมบัญญัตินะครับ เพราะรู้ว่าการเป็นทาสของธรรมบัญญัตินะครับไม่ได้ทำให้เรามีสันติสุขนะครับฮาเลลูยาพี่น้องที่รักครับในเช้าวันนี้นะครับให้เรามีการลุกขึ้นยืนด้วยกันครับ วันนี้คนชอบธรรมจะเตรียมตัว เตรียมพร้อมเตรียมใจที่จะเข้ามาสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นบานฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูยา
ฮาเลลูย
พี่น้องในเช้าวันนี้พระเจ้าปรารถนาอยากฟังเสียงการสรรเสริญจากหัวใจของท่าน
เอเม
พระเจ้าปรารถนาอยากให้เสียงเพลงนั้นออกมาจากใจของท่านเป็นเครื่องบูชาที่มอบถวายให้กับพระองค์เอเมน
น ฮาเลลูยา
เอเมน
เอเมน
เอเม
เอเม
นฮาเลลูยา
นฮาเลลูยา
พี่น้องเราปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ให้เราเป็นผู้ชอบธรรมคนนั้นที่มีความสุข
สุขใจจริงหนอผู้ชอบธรรม ผู้ใดอาศัยในพระนิเวศเขาจึงจะยืนอยู่เพื่อสรรเสริญทุกวัน
ความสุขเป็นของคุณ
ความสุขเป็นของทุกๆคน ที่ใจของเขาพึ่งพา ฤทธาและกำลังจากองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
สุขใจจริงหนอ
สุขใจจริงหนอผู้ชอบธรรม ผู้ใดอาศัยในพระนิเวศเขาจึงจะยืนอยู่เพื่อสรรเสริญทุกวัน
ความ สุขเป็นของเธอและฉัน
ความสุขเป็นของทุกๆคน ที่ใจของเขาพึ่งพา ฤทธาและกำลังจากองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
เราจะก้าวไปพร้อมกัน
เขาจะไปอย่างมีพลังจะพร้อมต่อสู้ในทุกทาง เขาจะไปอย่างมีพลังเพราะพระองค์จะทรง ดำเนินไปกับเขา
ให้เรามีความสุข
สุขใจจริงหนอผู้ชอบธรรม ผู้ใดอาศัยในพระนิเวศเขาจึงจะยืนอยู่เพื่อสรรเสริญทุกวัน
ความสุขเป็นของเธอและฉัน
ความสุขเป็นของทุกๆคน ที่ใจของเขาพึ่งพา ฤทธาและกำลังจากองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ สุขใจจริงหนอผู้ชอบธรรมผู้ใดอาศัยในพระนิเวศเขาจึงจะยืนอยู่เพื่อสรรเสริญทุกวัน ความสุขเป็นของทุกๆคน ที่ใจของเขาพึ่งพา ฤทธาและกำลังจากองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ลองมีความเชื่อด้วยกัน
เขาจะไปอย่างมีพลังและพร้อมก้าวสู่ในทุกทาง
คุณจะไปอย่างมีพลัง
เขาจะไปอย่างมีพลังเพราะพระองค์จะทรง ดำเนินไปกับเขา สุขใจจริงหนอผู้ชอบธรรม ผู้ใดอาศัยในพระนิเวศเขาจึงจะยืนอยู่เพื่อสรรเสริญทุกวัน
ความสุขเป็นของเธอและฉัน
ความสุขเป็นของทุกๆคน ที่ใจของเขาพึ่งพา ฤทธาและกำลังจากองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ร้องด้วยความเชื่อด้วยกันว่า
เขาจะไปยังมีพลังและจะพร้อมก้าวสู่ในทุกทาง
ร้องด้วยความเชื่อด้วยกัน
เขาจะไปยังมีพลังจะพร้อมก้าวสู่ในทุกทาง เขาจะไปยังมีพลังจะพร้อมก้าวสู่ในทุกทาง เขาจะไปยังมีพลังเพราะพระองค์จะทรงดำเนินเคียงข้างไปกับเขา สุขใจจริงหนอผู้ชอบธรรม ผู้ใดอาศัยในพระนิเวศเขาจึงจะยืนอยู่เพื่อสรรเสริญทุกวัน
ความสุขเป็นของเธอและฉัน
ความสุขเป็นของทุกๆคน ที่ใจของเขาพึ่งพา ฤทธาและกำลังจากองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
ฤทธาและกำลัง
ฤทธาและกำลังจากองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
และกำลัง
ฤทธาและกำลังจากองค์พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่
พี่น้องปรบมือสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันปรบมือสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พี่น้องที่รักครับคนชอบธรรมมีความสุขเมื่อเขาได้สรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา คนชอบธรรมจะร้องด้วยความชื่นบานเมื่อเขาสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระเยซูเป็นพระเจ้าของเขา และพระเยซูก็เป็นพระเจ้าของเราเอเมน คำสรรเสริญเราจะต้องถวายกับพระเจ้าด้วยกัน
สรรเสริญพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ สรรเสริญองค์พระเยซู
สรรเสริญองค์พระผู้
สรรเสริญพระนามองค์พระผู้ไถ่ องค์ผู้ทรงพระชนม์
มาสรรเสริญพระเยซู
สรรเสริญพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ สรรเสริญองค์พระเยซู สรรเสริญพระนามองค์พระผู้ไถ่ องค์ผู้ทรงพระชนม์เยือนยงพระเกียรติพระองค์พระผู้ทรงชอบธรรม พระองค์ยิ่งใหญ่ ประทับบนบัลลังก์
สรรเสริญด้วยความชื่นบาน
คำสรรเสริญสาธุการคำโมทนาพระคุณพระสิริจงเป็นของพระองค์เป็นนิจ
ยกย่องพระนามของพระองค์
ขอทรงสรรเสริญพระนามพระองค์ผู้ทรงพระชนม์ ทวีเกียรติองค์พระเยซู พระเจ้าของข้า
ฮาเลลูยาพระเยซูเป็นพระเจ้าของเราเราจะสรรเสริญพระองค์
สรรเสริญพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ สรรเสริญองค์พระเยซู
ใช่
สรรเสริญพระนามองค์พระผู้ไถ่ องค์ผู้ทรงพระชนม์
สรรเสริญพระนาม
สรรเสริญพระนามพระเจ้ายิ่งใหญ่ สรรเสริญองค์พระเยซู
เอเมน
สรรเสริญพระนามองค์พระผู้ไถ่
ฮาเลลูยา
องค์ผู้ทรงพระชนม์
ยอมลง
เยินยงพระเกียรติพระองค์พระผู้ทรงชอบธรรม
พระเจ้ายิ่งใหญ่
พระองค์ยิ่งใหญ่ ประทับบนบัลลังก์
ถวายคำสรรเสริญให้กับพระองค์ด้วยกัน
คำสรรเสริญสาธุการคำโมทนาพระคุณพระสิริจงเป็นของพระองค์เป็นนิจ
ยกย่องพระนาม
ขอทรงสรรเสริญพระนามพระองค์ผู้ทรงพระชนม์ ทวีเกียรติองค์พระเยซู พระเจ้าของข้า
ฮาเลลูยา พี่น้องยกมือขึ้นสรรเสริญพระนามของพระเจ้าด้วยกัน โอ้ให้การยกมือของเราเป็นการยอมจำนนให้กับพระเจ้า ให้การยกมือของเราเป็นการยกชูพระนามของพระเจ้าเหนือนามใดๆโอ้
คำสรรเสริญสาธุการคำโมทนาพระคุณ พระสิริจงเป็นของพระองค์เป็นนิจ
จากใจของเราจากใจของเรา
ขอทรงสรรเสริญพระนามพระองค์ผู้ทรงพระชนม์ถวายเกียรติองค์พระเยซู
สุดใจของเราพี่น้อง
พระเจ้าของข้า คำสรรเสริญสาธุการคำโมทนาพระคุณพระสิริจงเป็นของพระองค์เป็นนิจ ขอทรงสรรเสริญพระนามพระองค์ผู้ทรงพระชนม์ถวายเกียรติองค์พระเยซู พระเจ้าของข้า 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 ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา โอ้พระเจ้าของข้า พระเยซูองค์จอมเจ้านาย พระเยซูองค์จอมเจ้านายพระองค์ทรงเป็นพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เราสรรเสริญ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา เอเมน ในพระธรรมโรมบทที่12ข้อที่1ได้กล่าวไว้ว่า โดยเห็นความเมตตา ของพระเจ้า ข้าพระเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลาย ให้ถวายร่างกายของท่านแด่พระเจ้า พี่น้องที่รักครับในเช้าวันนี้ พระเยซูทรงรักท่าน พระเยซูทรงโปรดปรานท่านพี่น้องที่รัก ในเช้านี้เราเป็นบุตรของพระองค์ พระเจ้าปรารถนาให้เราเข้ามาใกล้พระองค์ด้วยการนมัสการพระเจ้าพี่น้องที่รัก ให้เราเข้ามาหาพระเจ้าที่เป็นพระบิดาของเรา เข้ามาด้วยใจที่มอบถวายกับพระองค์ เข้ามาด้วยใจที่ยอมจำนนกับพระองค์ด้วยกัน
เพราะเราคือผู้ชอบธรรมที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ ผู้ชอบธรรมทูตสวรรค์ ก้มกราบหน้า บัลลังก์ ผู้เป็นใหญ่ถอดวาง มงกุฎต่อหน้าพระองค์และร้องสรรเสริญอีกสักครั้งหนึ่งผู้ชอบธรรม ผู้ชอบธรรมทูตสวรรค์ ก้มกราบหน้าบัลลังก์ ผู้เป็นใหญ่ถอด วางมงกุฎต่อหน้าพระองค์
และ
มอบค่าคุณนี้กับพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ
ใช่แล้วพระเจ้า
พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ ขอถวายพระสิริ
มอบค่าคุณนี้กับพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียวพี่น้องที่รัก
พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ
ใช่แล้วพระเจ้าพระองค์คือผู้เดียว
พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ ขอถวายพระสิริ ผู้ชอบธรรมทูตสวรรค์ก้มกราบหน้าบัลลังก์ ผู้เป็นใหญ่ ถอดวาง มงกุฎต่อหน้าพระองค์
เราบอกกับพระเจ้าด้วยกัน
และร้องสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ
พระเกียรติเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว
พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิริ
โอ้พระองค์คู่ควร
พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ
ใช่แล้วพระเจ้าพระเกียรติเป็นของพระองค์
พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ
ทุกสิ่งที่เรามีขอมอบให้กับพระเจ้าหมดเลยพระองค์เจ้าค่ะ
ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิ
บอกกับพระเจ้าด้วยกันว่าพระองค์คู่ควรคำสรรเสริญพระองค์เจ้า
ริ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ
พระเจ้าทุกสิ่งที่เรามีเรามอบให้กับพระองค์หมดพระองค์เจ้าค่ะ
ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิริ
พระเจ้าเราอยู่ที่นี่ พระเจ้าเราอยู่ที่นี่ พระเจ้าเรารอคอยพระองค์
ในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำมอบกลิ่นหอมเจ้าไว้
พี่น้องบอกกับพระเจ้าด้วยกันสิครับ
ในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำมอบกลิ่นหอมเธอไว้ ในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำมอบกลิ่นหอมเธอไว้ ในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำมอบกลิ่นหอมเธอไว้
พี่น้องบอกกับพระเจ้าจากใจด้วยกันสิครับว่า
ในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำมอบกลิ่นหอมเธอไว้ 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 ในรุ่งเช้า
ให้เราถวายชีวิตที่บูชากับพระเจ้าด้วยกันพี่น้องในเช้าวันนี้
ตลอดคืนค่ำมอบกลิ่นหอมเธอไว้
ในรุ่งเช้า
ในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำมอบก ลิ่นหอมถวาย
ใช่แล้วพระเจ้า
ในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำมอบกลิ่นหอมถวายในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำมอบกลิ่นหอมถวายในรุ่งเช้าตลอดคืนค่ำพระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิริ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิริ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ พระองค์คู่ควรคำสรรเสริญ ทั้งสิ้นมาจากพระองค์ทั้งสิ้นมอบคืนพระองค์ขอถวายพระสิริ สาธุการพระนามเยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญ สาธุการพระนามสาธุการพระนามเยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญสาธุการพระนาม สาธุการพระนามเยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญสาธุการพระนามสาธุการพระนามเยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญสาธุการพระนาม
คำสรรเสริญแสส่องในเมืองสวรรค์ พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา นามพระองค์เหนือนามใดๆ
คำสรรเสริญแสงส่องในเมืองสวรรค์
พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา นำพระองค์เหนือนามใดๆคำสรร
แสงส่องในเมืองสวรรค์
ใช่แล้วพระเจ้า
พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา นามพระองค์
พี่น้องมอบความสรรเสริญให้กับพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว
คำสรรเสริญแสงส่องในเมืองสวรรค์พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา
จากใจของเรา
ถวายนามใดๆคำสรรเสริญแสงส่องในเมืองสวรรค์พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา นามพระองค์เหนือนามใดๆคำสรรเสริญแสงส่องในเมืองสวรรค์พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา
ถวายคำสรรเสริญ
นามพระองค์เหนือนามใดๆคำสรรเสริญแสงส่องในเมืองสวรรค์พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา
ถวายคำสรรเสริญพระเจ้าต่อไป
นามใดๆคำสรรเสริญแสงส่องในเมืองสวรรค์พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา
ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้า
พระองค์เหนือนามใดๆคำสรรเสริญแสงส่องในเมืองสวรรค์พระสิริทั่วทั้งโลกา เพียงผู้เดียวที่ข้าบูชา นามพระองค์เหนือนามใดๆ
การพระนาม
เยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญสาธุการพระนาม
พี่น้องจิตใจของเรา
สาธุการพระนาม
ใช่แล้วพระองค์เจ้า
เยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญสาธุการพระนามสาธุการพระนามเย ซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามเยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามเยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญ สาธุการพระนาม สาธุการ สาธุการพระนามเยซู ทรงคู่ควรคำสรรเสริญ สาธุการพระนาม
สาธุการ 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 โอ้ชาดาดาดาบาดายาสันบาบาดายา โอ้ สาธุการ สาธุการ สาธุการพระนาม สาธุการพระนามพระเยซู
โอ้ฮาเลลูยาเชราบายารายา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา โอ้ชีราบาชีราบายา โอ้ชีราบายา ชีราบกชันดราบกชราบารีรา ฮาเลลูยาฮาเลลูยาชราดกราบายา โอ้ฮาเลลูยาชิการาบากาญกราบายา โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยา กูราบกชิการาบายา ประชากรของเราเอ๋ย เรารู้ถึงความทุกข์สุข ของประชากรของเรา เราได้เลือกเจ้า มา ตั้งแต่ก่อนครรภ์มารดา เราได้เรียกเจ้า และเราจะเป็นผู้รับผิดชอบเจ้า แต่เจ้าเพียงแต่เชื่อวางใจ และอยู่ในแผนการของเรา เราจะให้ ชีวิตของเจ้านั้นสำเร็จผล เป็นแน่ จงมอบชีวิตของเจ้านั้นเป็นเครื่องบูชา ที่มีชีวิตอยู่ รับการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัย ให้การประพฤติ เป็นการประพฤติของผู้ชอบธรรม โดย นิตินัย และพฤตินัย ที่เรานั้นได้ให้เจ้าแล้ว จงพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในการที่จะให้ความชอบธรรม ที่เป็นพฤตินัยนั้นสำเร็จผลได้ อย่าพึ่งกำลังความรอบรู้ของตัวเอง แต่จงพึ่งกำลังของพระเจ้า ที่เตรียมไว้ให้แล้ว กับเจ้าคือพระผู้ช่วย คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ และเจ้าจะ บรรลุเป้าหมายได้ พระเจ้าได้หนุนใจเราที่นี่แหละ